นาแปลงนี้ได้ใช้เอ็มโกนะคะป้าใช้ตั้งแต่ตอนราดยาคุม แล้วตอนนี้ยังไม่ได้ฉีดยาเลยลุงมาเห็นลุงบอกข้าวเราเขียวมาก แล้วรากก็แตกขาวโพลนเลย
อืม
การสมบูรณ์คือโอเคเลยค่ะ จากที่ปลายน้ำลงมาเขาจะเขาจะเน่า เพราะว่าน้ำเราแรงเปิดแรงมาก
ตรงนี้ใช่ไหมคะ
อ่า แต่เขาเนี่ยหนูนี่อันนี้เนี่ยอันนี้ปลายนาเราเนี่ยเออปกติเนี่ย
อืม
ปลายสายตรงเนี้ยเขาจะเน่าทุกปีเพราะว่าปลายน้ำปลายสาย แต่ปีนี้เขากลับกระดกขึ้น เมื่อเราหยุดเอาน้ำก็ได้เป็นข้าวเป็นต้นข้าวที่แข็งแรงขึ้นมา
อ๋อ ตรงนี้เลยอะเนาะ
ใช่ใช่เนี่ยปกติตรงนี้ค่ะ
นี่ ตรงนี้เลยนะคะ ปกติมันจะล้มไปหมดแล้ว
จะล้มราบแล้วเป็นเป็นตะไคร่น้ำเกาะ
เออจะไม่ได้อยู่จะไม่มีข้าวขึ้นแล้ว
จะจะไม่เด้งขึ้นมาเขาจะ
โอเค
จะเน่า แต่ปีนี้เขาเด้งกลับขึ้นมาได้
แต่ปีนี้
มีต้นข้าว
เออเป็นต้นข้าวขึ้นมาสมบูรณ์ด้วยนะคะ
อ่า
แล้วก็แบบเขียวด้วยอันนี้
ใช่ใช่ใช่ค่ะ อันเนี้ยเนี่ยเห็นไหมที่เปิดน้ำไปเนี่ยมันจะจะเสียหมดค่ะที่เราเปิดน้ำเนี่ยแต่กลับกลับอันนี้คือกลับได้หมดนะ
อ๋อ เออ กลับได้หมดเลยได้
อ่ากลับได้ต้นหมด
ผลผลิตขึ้นมาอีก
ใช
โอ่เค
อืม